เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวเจ้าของขายเองนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยนะคะทุกท่าน ลักษณะตัวบ้านเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาค่ะ รีโนเวทใหม่แล้วนะคะ สวยพร้อมอยู่พร้อมพักอาศัยได้เลยค่ะ ในราคาสุดพิเศษ เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ เจ้าของขายเองสนใจคุยกันได้นะคะ คุยโดยตรงกันได้ด้วย ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่มภูมิโชค ถนนมะลิวัลย์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจนัดชมตัวบ้านได้นะคะ ติดต่อสอบถามและคุยรายละเอียดโดยตรง คุยกับเจ้าของได้เลย ตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับวันนี้ เจ เค โน ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและคลิปบ้านที่ดินแปลงสวยจาก เจ เค โน สวัสดีค่ะ